สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก รอบบ่ายก็ให้พ่อนิ่มนะคะ สำรวจท่อน้ำระบบน้ำนะคะ ซ่อมแซม เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะได้หญ้าออก ตอนนี้ดินมันแข็งมากดินเหนียวด้วยนะคะ ทั้งแข็งทั้งเหนียว อันนี้สามสาวทำหักใช่ไหมพ่อนิ่ม
เหยียบแตก
ทั้งเหยียบแตกนะคะ แล้วก็ทำหักด้วย เดี๋ยวเราก็ทำใหม่นะคะ อันนี้ต่อไปแล้วค่ะเมื่อกี้นะคะ ก็เลยลองเปิดดูนะคะ ระบบสปริงเกอร์ของเรา อันนี้แดดไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็โอ้นะคะ นี่ไง
อากาศ
มันเป็นที่อากาศด้วย ถ้าแดดมันแรงมันก็แรงมากค่ะ จะได้ชุ่มชื่น เดี๋ยวก็มาดูไอ้ตัวที่พ่อนิ่มกำลังทำนะคะ ว่าจะออกไหมหรือว่าแตกตรงไหน ไปเปลี่ยนตรงข้างๆห้องน้ำค่ะ ประมาณพ่อนิ้วหนึ่งบ่พ่อ นิ้วหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่นเหยียบแตกก็เลยซื้อข้อต่อนะคะ แล้วก็กาว แล้วก็ข้อต่อหกหุนนะคะมา โอ้ สุดยอดเลยชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ ต้นมงต้นไม้แล้วก็จะได้หญ้าบริเวณแถวนี้แหละ โอ้โห ถั่วพูพ่อนิ่ม ถั่วพูค่ะ ถั่วพู ว้าย ดกมากเลยค่ะ ถ้าได้กินน้ำนี่ยิ่งจะสวย อันนี้แห้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ฝนหมดไม่ได้ตกเลยนะคะ ก็ยังออกดอกเพียบเลยนะคะ นี่เราก็เอากิ่งไม้ไผ่นะคะ มาสักไว้ อันนี้ก็จะเป็นดอกนะคะ ถั่วพูนั่นเองนะคะ สีม่วงๆ ว้าว สวยงาม มีหมากมีผลด้วยนะคะ นี่ โอ้โห เยอะเลย เอาไปกินกับตำตะไคร้นะคะ นี่
มีตัวล้มอยู่
ตำส้มตำ ไม่มีตัวล้มค่ะพี่ ไม่มีตัวล้มนะคะ มีอันเดียวที่อยู่กับพ่อนั่นแหละ นี่นะคะ ถั่วพูของเรา กินกับป่นกับแจ่ว ต้นไม้นี่ก็จะไม่เอาออกให้มันขึ้นเลยค่ะ เพราะว่ามันเลื้อยขึ้นแล้ว ก็เลยปล่อยนะคะ นู่น ยาวไปถึงนู่นเลย ให้เขาเลื้อยขึ้น เดี๋ยวจะได้เลือกอยู่ค่ะว่าอันไหนต้นถั่วพูนะคะ อันไหนเป็นหญ้า เดี๋ยวปล่อยน้ำก่อนค่ะ ปล่อยน้ำให้มันชุ่มแล้วก็สับ ตอนนี้ดินแตกเขิบแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย ดินแตกเขิบนี่ FC ก็น่าจะรู้นะว่า มันดินเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ แข็งเป็นแข็งนะคะ สับไม่เข้าเลยแหละ ก็เลยต้องเอาน้ำเข้ามาก่อน แล้วก็สับวันละเล็กละน้อยไป วางระบบน้ำใหม่ นี่นะคะ ตรงนี้ก็โอ้โห ถั่วพู นี่ เยอะเลยค่ะ ที่เป็นกำลังเป็นดอกอยู่ก็นี่ โอ้โห เยอะมาก นี่นะคะ ได้กิน ได้กินแล้ว อันนี้เราเปิดไปทางด้านนู้นด้วยค่ะ ถ้าปิดก็คงจะแรงมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มปิดวาล์วตรงนั้น เดี๋ยวจะลองเปิดไอ้สามอันตรงนี้ดูนะคะ ว่าจะออกไหม โอ้โห ท้องฟ้าสดใสนะคะ เป็นสีฟ้าเลย อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองเปิดว่ารั่วตรงไหนบ้าง นี่ไปแล้ว โอ้โห นี่ไงเจอแล้วพ่อ หนึ่งแผล เบ้อเร่อเลย นี่ไง โอ้โห เต็มเต็ม นี่ค่ะ รอยเหยียบยาวอยู่นะ มันก็ไม่วิ่ง เจอแล้วปิดก่อนนะ พ่อนิ่มก็ว่าจะเก็บอุปกรณ์แล้วนะพ่อเมื่อกี้นี่ ยังไม่เห็นรอยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะดูอีกที เดี๋ยวจะตามดู ต่อน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเลี้ยงสามสาวนะคะพ่อนิ่ม ส่วนคุณแม่ก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่แถวนี้ก่อน เดี๋ยวไอ้ต้นค้อมันล่มมาก็สับไปทีละเล็กทีละน้อย พี่เอาท่อนี้ใช่ไหมต่อ ตัดเอาเลย ตรงนี้จะร่มมากค่ะ ถ้าบ่ายๆมา ก็หาเก็บเอาท่อที่เศษท่ออะไรนะคะ มาต่อ โอ้โห ตรงนี้ร่มรื่นจริงๆค่ะ น้ำแรงมาก ท้องฟ้าวันนี้สดใสปลอดโปร่ง วันไหนเนาะพายุจะเข้ากกอกบ้าง จะให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำหน่อยสักหน่อย อยากได้จังเลยสักลูกหนึ่งนะคะ พายุ พอให้ต้นมงต้นไม้เขียวชอุ่มพุ่มไสวหน่อย โอ้โห ทองอุไรนะคะ FC นู่น ทองอุไรก็สวยนะคะเนี่ย โอ้ ผีเสื้อก็มาตอมด้วย
โอ้ คือมีแต่ข้อต่อในสวน
ข้อต่อเยอะบ่ ต่อไปเลย ไหนๆก็มันได้ต่อแล้วไงคะ นี่นะคะ ข้อต่อตรง ต้นไม้ก็เป็นประโยชน์หมดเลยเนาะ กิ่งไม้ก็เป็นประโยชน์หมดเลยเนาะ เออ ไม่เอามือนะคะทุกคน <laughs> ฉลาดมากเลย
มันติด
อ้าว ใส่เข้าไป จึ๊บ ได้ไหมคะนี่ โอ้โห มีแต่ข้อต่อทั้งนั้นเลยพ่อนิ่มบอก โอ้ น้ำปัก น้ำปักมือ
ปัก
เปิดเบิ่งเลยบ่บัดนี้
เปิดเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดวาล์วตรงนี้เราทำเป็นสองระบบนะคะ วาล์วนั้นกับวาล์วนี้ เดี๋ยวรอดูคราวนี้ ไม่ออกหัวหนึ่งนะพ่อ มาแก้หน่อยจ้า อันนั้นเครือหุ้ม อันแรกน่ะ มันเลยไม่หมุน แต่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวปล่อยให้พุ่งออกก่อน เออ น่าจะใช่ค่ะ ออกแล้ว แล้วก็ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปต่อตรงนู้นนะพ่อ ระบบน้ำฝั่งทางไอ้ต้นมะพร้าวเนาะ ใช่ หลายๆ แล้วก็ด้านหลังคอกสามสาวอีกนะคะ อันนั้นเป็นอะไรไม่ออก อ๋อ เครือหุ้มหักแล้ว ออกแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยจะแรงเพราะว่าแดดมันอ่อนแล้วค่ะ ถ้าจะให้แรงต้องไปปิดวาล์วตรงนู้นอีกนะพ่อ ใช่
เราตัด
อันไหน ตรงนี้บ่ เดี๋ยวค่อยเอาใส่ เอานี่เอาเฉพาะตรงนี้ไปก่อน นี่ โอ้โห ถั่วพูก็ชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ หมากเต็มต้นเลย นี่ไง ค่ะ นี่นะคะ ถั่วพูของเรา โอ้ เยอะมากเลย โอ้ พ่อนิ่มจะไปปิดวาล์วตรงนู้นมั้ง นี่นะคะ นี่นะคะ พ่อนิ่มก็ไปปิดวาล์วฝั่งนู้นนะคะ ก็เริ่มแรงมาแล้วค่ะน้ำนะคะ นี่ไง โอ้โห แรงกว่าเดิมนะคะ สามหัวแบบแรงเลยนะคะ นี่ หัวนี้ด้วย แล้วก็หัวนู้นด้วยนะคะ สามเลย โอ้โห ละอองพุ่งกระจายเลย คราวนี้ก็พวกผักพวกอะไรก็จะสวยงามนะคะ เอาปุ๋ยมาใส่ได้เลย นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ